ขออนุญาตทดสอบไมค์ตัวที่หนึ่งครับ ทดสอบทดสอบ
ขออนุญาตทดสอบไมค์ตัวที่สองค่ะ ทดสอบทดสอบ
ขออนุญาตทดสอบไมค์ตัวที่สามครับ ทดสอบทดสอบ
ขออนุญาตทดสอบไมค์ตัวที่สี่ค่ะ ทดสอบ ทดสอบ
ขออนุญาตนะคะกองเชียร์รบกวนเว้นระยะห่างให้ท่านกรรมการหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขณะที่นำเสนอนะคะ รบกวนงดใช้เสียงนะคะ ขอบคุณค่ะ ผู้นำเสนอพร้อมนะคะ
พร้อมครับ
พร้อมพร้อมนะคะ คณะกรรมการพร้อมนะคะ ขออนุญาตทำการจับเวลาค่ะ
จุดเริ่มต้นเรือนจำกลางระยองของเราก็ออกกำเนิดจากพระปณิธานอันแรงกล้าบวกกับพลังศรัทธาที่มีอยู่ในตัวเรา เราจึงได้น้อมนำโครงการ To Be Number One ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนและกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีองค์ประธานโครงการมาปรับใช้ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน
วันนี้พวกเราจะขอยืนหยัดอยู่ณที่แห่งนี้ในฐานะนักรบ TO BE ผู้ซึ่งพร้อมเผชิญหน้ากับมหันตภัยร้ายทำลายชาติอย่างยาเสพติดปัญหาที่กัดกร่อนสังคมและอนาคตของพวกเราทุกคนปัญหานี้ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งแต่มันคือภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่พวกเราทุกคนต้องร่วมมือกัน
ด้วยหัวใจที่มุ่งมั่นและพลังแห่งความเชื่อมั่นในโครงการ To Be Number One พวกเราได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจทำจริงทำอย่างมีส่วนร่วมและทำอย่างต่อเนื่องกับทุกภาคีเครือข่ายเพื่อเป้าหมายอันยิ่งใหญ่คือการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้หมดสิ้นไป
เพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับภารกิจนี้พวกเราจึงได้ริเริ่มและปรับประยุกต์ใช้แนวคิด เก้าเก้าเก้า สามเก้าย่างเพื่อความยั่งยืนซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการดำเนินงาน
สวัสดีครับ
ผมฤทธิชัยนอกประธานชมรม
ดิฉันชุติรัตน์ศรีสุขเลขานุการชมรม
ผมประธานข้อของพัฒนาสูงเพื่อใจ
ดิฉันธนลีบุญสาลีหัวหน้าฝ่ายกิจกรรม
พวกเราเป็นคณะกรรมการรุ่นที่เก้า
ก้าวที่หนึ่งก้าวอย่างยั่งยืนยั่งยืนที่หนึ่งเราได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้บัญชาการเรือนจำคณะผู้บริหารและทีมเจ้าหน้าที่เรือนจำระยองตามแนวคิดเด็กคิดเด็กทำเด็กนำผู้ใหญ่หนุน
สองเรามีการดำเนินงานตามแนวทางสี่ร่วมร่วมคิดร่วมทำร่วมตัดสินใจและร่วมพัฒนา
สามเรามีการดำเนินงานตามโรดแมพ
สี่เรามีแผนที่ทางเดินยุทธศาสตร์ที่ชัดเจน
ห้าเรามีการวางแผนดำเนินการถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์การทำงานจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องเพื่อสร้างและพัฒนาคนรุ่นใหม่
หกเรามีวิสัยทัศน์และพันธกิจ
เจ็ดตัวชี้วัดทั้งสามหมวดยี่สิบห้าตัวชี้วัดบรรลุผลสำเร็จทั้งในเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ
แปดเราได้นำกรอบแนวคิดการดำเนินงานโดยใช้หลักการสมายและหลักการระยองมาปรับใช้ปลายทางเพื่อให้ผู้ต้องขังดีเก่งสุขเป็นเรือนจำแห่งสุขภาวะและ
เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดเก้าเราใช้องค์ประกอบการบริหารจัดการเชิงกลยุทธ์ เจ็ด เอส มาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพมีความต่อเนื่องที่ส่งผลให้เกิดก้าวที่สอง
ก้าวที่สองกับเก้าแนวทางก้าวย่างสู่การเป็นต้นแบบระดับของแนวทางที่หนึ่งแผนปฏิบัติการของชมรมเราได้รวมกันจัดทำแผนปฏิบัติการของชมรมที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์หลักของโครงการที่ระบุรายละเอียดกิจกรรมวัตถุประสงค์ระยะเวลาเป้าหมายงบประมาณและผู้รับผิดชอบอย่างชัด เจน เพื่อบรรลุตามวัตถุประสงค์ของโครงการเรามีแผนระยะสั้นระยะยาวเพื่อความมั่นคงต่อเนื่องและยั่งยืน
แนวทางที่สององค์ประกอบการดำเนินงานสามกกที่หนึ่งคือกกรรมการครับคณะกรรมการของเราแบ่งออกเป็นสามส่วนส่วนที่หนึ่งคือคณะกรรมการกิตติมศักดิ์ภายนอกส่วนที่สองคือคณะกรรมการที่ปรึกษาในส่วนของเจ้าหน้าที่และส่วนที่สามคือคณะกรรมการดำเนินงาน
คณะกรรมการดำเนินงานเราได้มาจากการคัดเลือกสมัครเป็นจิตอาสาและสรรหามาด้วยที่การเป็นที่ยอมรับของสมาชิกครอบคลุมทุกแดนมีโครงสร้างหน้าที่ความรับผิดชอบมีระเบียบปฏิบัติสำหรับกรรมการที่ชัดเจนมีวาระในการทำงานไม่เกินสองปีมีการปรับเปลี่ยนตามวาระหรือตามความเหมาะสมมีการประชุมร่วมกันไม่น้อยกว่าเดือนละหนึ่งครั้ง
กอที่สองกองทุนเรามีแหล่งที่มาจากสามทางคือหนึ่งจากกรมราชทัณฑ์สองมาจากการระดมทุนหมุนเวียนทุนอย่างต่อเนื่องจากการทำกิจกรรมต่างๆสามนั้นมาจากภาครัฐเอกชนและท้องถิ่นมีบัญชีเฉพาะชื่อบัญชีกองทุนชมรมเรามีเงินทุนหมุนเวียนในบัญชี หนึ่งแสนหกหมื่นสามสิบเอ็ด บาทเราบริหารกองทุนโดยยึดหลักสองปปที่หนึ่ง
โปร่งใส
โปร่งใส
ปที่สอง
ประโยชน์กอที่สามกอกิจกรรมเราได้มุ่งเน้นทำกิจกรรมที่เหมาะสมเป็นกิจกรรมที่ช่วยปรับเปลี่ยนค่านิยมและพฤติกรรมของสมาชิกให้เป็นคนเก่งและดีมีความสุขหลักการดำเนินกิจกรรมของเราหนึ่งมีการประเมินความพึงพอใจสองมีการติดตามประเมินผลเพื่อใช้ในการพัฒนาการจัดกิจกรรมและพัฒนาชมรมอย่างต่อเนื่องเรามีกิจกรรมทั้งหมดห้าสิบห้ากิจกรรม
ประโยชน์ จากสรุปผลการดำเนินกิจกรรมจำนวนและประเภทกิจกรรมหลากหลายตอบสนองกับประโยชน์และเพียงพอต่อความต้องการของสมาชิกสมาชิกมีความพึงพอใจในกิจกรรมร้อยละร้อยมีการดำเนินกิจกรรมตามแผนยุทธศาสตร์ครบตามช่วงระยะเวลาที่กำหนดไว้ในแผนร้อยละร้อย
แนวทางที่สามยุทธศาสตร์ที่หนึ่งการรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเราได้มีการรณรงค์ใช้สื่อและจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอมีการกำหนดให้วันศุกร์เป็นวัน To Be Number One Music Day เรามีการรณรงค์จัดกิจกรรมเพื่อสร้างกระแสและรับสมัครสมาชิกทุกเดือน
เราได้จัดกิจกรรมเดท To Be ระยอง in Love คู่รักคู่สมรสสำหรับสมาชิกที่เป็นคู่รักในวันวาเลนไทน์เรามีการจัดงานวันต่อต้านยาเสพติดโลกทุกปีและกิจกรรมงานวันคล้ายวันประสูติทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในงานมีการแปลภาพแปลอักษรโดยใช้สมาชิกจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า คน
มีการจัดงานรวมพลคน To Be Number One รวมพลังพัฒนาขับเคลื่อน To Be สู่ซอฟต์พาวเวอร์มีกิจกรรมโครงการที่เป็นประโยชน์กับสมาชิกชมรมชุมชนสังคมในนามสมาชิก To Be Number One เพื่อสร้างผลงานและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับโครงการ
สมาชิก ทู บีแม้อยู่ในเรือนจำก็ทำดีได้ผลจากการดำเนินงานจำนวนสมาชิกชมรมร้อยละแปดสิบเก้าขึ้นไปรู้จักสื่อสัญลักษณ์มีความรู้และเข้าใจข้อมูลที่สำคัญของโครงการสมาชิกร้อยละเก้าสิบสองจุดสองห้ามีทัศนคติที่ดีต่อโครงการ
แม้อยู่ในเรือนจำก็ทำดีได้ แนวทางที่สี่ยุทธศาสตร์ที่สองการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชนมีการจัดอบรมจัดค่ายพัฒนาสมาชิกแกนนำโดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญการดำเนินงานโครงการ To Be Number One มีกิจกรรมเสริมสร้างและพัฒนาคุณภาพสมาชิกให้สามารถช่วยเหลือตัวเองและผู้อื่นได้สามด้านมีการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน
แนวทางที่ห้าการดำเนินงานศูนย์เพื่อนใจเรามุ่งเน้นเข้าสู่ความเป็นเลิศด้านศูนย์เพื่อนใจในประเภทเรือนจำทัณฑสถานเรามีการจัดอบรมแกนนำศูนย์เพื่อนใจใหม่ปีละหนึ่งรุ่นมีการจัดอบรมทบทวนองค์ความรู้เทคนิคการดำเนินงานให้กับแกนนำศูนย์เพื่อนใจเก่าปีละหนึ่งครั้งมีจำนวนผู้ผ่านการพัฒนาเป็นแกนนำรวมสามร้อยแปดสิบแปดคน
เรามีศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ตามเกณฑ์และมีการจัดกิจกรรมกลุ่มเพื่อพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์สำหรับสมาชิกอย่างสม่ำเสมอเราจะตั้งศูนย์เพื่อนใจไว้คอยบริการในแดนต่างๆจำนวนหกแดนดำเนินงานภายใต้แนวคิดปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา อี คิว ที่ผ่านมามีสมาชิกเข้าถึงและเข้าใช้บริการในภาพรวมคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
จากแบบสำรวจผลจากการดำเนินงานมีดังนี้คือหนึ่งความเครียดลดลง
สองความสุขเพิ่มขึ้น
สาม อี คิว ได้รับการพัฒนา
สี่ปัญหาได้รับการแก้ไข
ความคาดหวังการดำเนินงานเราต้องการให้เกิดคิวทั้งสิบ
แนวทางที่หกการดำเนินงานโครงการใครติดยายกมือขึ้นเรามีกระบวนการคัดกรองโดยใช้รูปแบบ วี สอง จากกระทรวงสาธารณสุขมีการจัดทำโปรแกรมการบำบัดฟื้นฟูดูแลแบบบูรณาการด้วยรูปแบบแคร์และกายจิตสังคมบำบัดร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระยองมีการดำเนินงานไปแล้วสี่รุ่นรวมสี่ร้อยรายและได้รับการสนับสนุนจากกรมราชทัณฑ์มีการดำเนินงานไปแล้วห้ารุ่นรวมสี่ร้อยสิบเจ็ดรายบำบัดครบตามเกณฑ์ไม่กลับไปเสพซ้ำแปดร้อยสิบเจ็ดรายศึกษาต่อฝึกอาชีพภายในแปดร้อยสิบเจ็ดรายคิดเป็นร้อยละร้อยต่อยอดการดำเนินงานเป็นเรือนจำสีขาวปลอดจากบุหรี่และยาเสพติดทุกชนิด
แนวทางที่ เจ็ด ยุทธศาสตร์ที่ สาม การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เราได้มีการสนับสนุนการดำเนินงานของชมรมเครือข่ายที่มีอยู่เดิมให้เข้มแข็ง โดยเฉพาะเรื่องการถ่ายทอดความรู้เทคนิคและประสบการณ์การทำงาน To be Number One สู่สมาชิกและเครือข่าย
เรามีการพัฒนาช่องทางโซเชียลเพื่อสนับสนุนและเปลี่ยนเรียนรู้และพัฒนาเครือข่ายมีการรายงานผลทุกวันผ่านเพจ Facebook TikTok YouTube ชมรม To Be Number One เรือนจำกลางระยอง
ในปีนี้เรามีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายพัฒนาสมาชิกแกนนำผ่านระบบออนไลน์ร่วมกับเรือนจำทัณฑสถานและหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมจำนวน สี่สิบเอ็ด แห่งเพื่อพัฒนาสมาชิกแกนนำร่วมกับชมรมเครือข่ายและสนับสนุนชมรมเครือข่ายในการประกวดผลงานระดับจังหวัดภาคประเทศอย่างต่อเนื่อง
ผลจากการดำเนินงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายในเราช่วยสนับสนุนหรือจัดกิจกรรมร่วมกับเครือข่ายเดิมปีละ สิบสอง ครั้ง ภายนอกเครือข่ายที่เราไปช่วยสนับสนุนและขยายการดำเนินงานในเรือนจำและแพทย์สถานเรามีเครือข่ายเพิ่มขึ้น
เจ็ดแห่ง
เจ็ดแห่ง
เครือข่ายที่เราไปช่วยพัฒนาเรามีเครือข่ายเพิ่มขึ้น
ห้าแห่ง
เครือข่ายที่เราร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรามีเครือข่ายเพิ่มขึ้นสามสิบแปด
สามสิบแปดแห่ง
แห่งเครือข่ายที่เพิ่มขึ้นทั้งหมดเข้าร่วมการประกวดระดับภาคเพื่อมุ่งสู่ระดับประเทศต่อไป
แนวทางที่แปดการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรามีการจัดการลงนามความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้โอกาสในการดูแลช่วยเหลือสมาชิกที่จะพ้นโทษเรือนจำชั่วคราวเขาแม่แก้ว
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสิบแปด พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมอบอุปกรณ์กีฬาและเงินสนับสนุนจำนวน
หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาท
และคุณชมนาทวาเฮจากบริษัท อาร์ เอช แอล เอส Holding มอบอุปกรณ์กีฬามวยรวมมูลค่ามากกว่า
สองแสนสองหมื่นบาท
สองแสนสองหมื่นบาท
ให้กับชมรม To Be Number One เรือนจำกลางระยอง
แนวทางที่ เก้า ด้านนวัตกรรมชมรม To Be Number One เรือนจำกลางระยองมีการดำเนินงานด้านนวัตกรรมมาอย่างต่อเนื่อง นวัตกรรมที่จะทำขึ้นมาเพื่อมุ่งเน้นที่จะพัฒนาคุณภาพการดำเนินงานของชมรมให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย โดยปีนี้เราได้มีการสร้างนวัตกรรมที่คิดใหม่ทำใหม่จำนวน สี่ นวัตกรรม
หนึ่ง To Be Number One Three F G Step สเต็ปการดูแลช่วยเหลือสมาชิกเข้าใหม่และสมาชิกที่มีปัญหาทางด้านต่างๆเพื่อคลายความกังวลใจจัดการอารมณ์และความเครียดได้อย่างถูกต้อง
สอง To be Number One Action Guide คู่มือปฏิบัติการ To be เพื่อสร้างกระแสเผยแพร่ความรู้ปรับทัศนคติปรับแนวคิด ถึงจะมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดก็สามารถกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมได้
สาม To Be แอร์กาดลิงวงแหวนช่วยกระจายแรงกดทับลดภาวะแทรกซ้อนจากแผลกดทับ
สี่ To Be Healthy Logbook สมุดบันทึกสุขภาพ To Be ที่ช่วยดูแลตัวเองอย่างต่อเนื่อง ภายในมีการนำนวัตกรรมทั้ง สี่ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับสมาชิกภายในชมรมทั้ง แปด แดน รวม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ราย เพื่อสร้างกระแสค่านิยม และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน
มีการเสือมีการเผยแพร่นวัตกรรมเพื่อใช้ให้เกิดประโยชน์และสร้างภาพลักษณ์ของชมรมให้เป็นที่น่าสนใจกับองค์กรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เข้ามาศึกษาดูงาน
ภายนอกมีการนำนวัตกรรมเผยแพร่ผ่านช่องทาง คิว อาร์ Code YouTube และเพจชมรม To be Number One เรือนจำกลางระยอง และเรายังได้มอบนวัตกรรมให้กับชมรมเครือข่ายภายนอกได้ใช้ประโยชน์จำนวน สิบเอ็ดแห่ง
ผลจากการใช้ประโยชน์จากนวัตกรรมของเราทำให้นวัตกรรมของเราป ประสบความสำเร็จมีประโยชน์และเป็นที่ยอมรับของชมรมเครือข่ายภายในภายนอกและมีความพึงพอใจในนวัตกรรมของเราคิดเป็นร้อยละร้อยและเรายังมีนวัตกรรมเด่นที่สนับสนุนการดำเนินงานของชมรมให้มีความต่อเนื่องมากยิ่งขึ้น
หนึ่ง To be Member Management System เพื่อจัดเก็บข้อมูลสมาชิกข้อมูลผลงานเพื่อใช้ในการติดตามประเมินผลการเข้าถึงการเข้าใช้การเข้าร่วมกิจกรรม
สองคู่มือแนวทางก้าวฐานการเรียนรู้มีการจัดอบรมให้สมาชิกได้เป็นวิทยากรจากรุ่นสู่รุ่นเพื่อสนับสนุนการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดมีการเผยแพร่ทำให้เกิดการใช้งานทำให้เกิดประโยชน์ต่อชมรมภายนอกโดยรวม ยี่สิบสาม ชมรม สิบแปด จังหวัด
และก้าวที่สามคือก้าวย่างแห่งความสำเร็จ
หนึ่งสมาชิกมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านพฤตินิสัยไปในทิศทางที่ดีขึ้นอยู่ในกฎระเบียบวินัยของเรือนจำสามารถเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดได้ทุกชนิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสมาชิกสามารถใช้ผลงาน To Be Number One ในการทำพักโทษลดโทษและได้รับการปล่อยตัวในปีนี้จำนวน สามสิบเก้า คน
สองสมาชิกชมรม To Be Number One เรือนจำกลางระยองได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งของประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการแข่งขันประกวดปั้นน้ำตาลที่เมืองทองธานีจนปัจจุบันเราได้เป็นวิทยากรเป็นตัวแทนการปั้นน้ำตาลแสดงโชว์และออกอากาศตามสื่อรายการต่างๆ
สามในปีนี้สมาชิกแกนนำชมรม To Be Number One เรือนจำกลางระยองได้เป็นวิทยากรเพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้จำนวนห้าคนและได้ออกสื่อรายการกพนทของกรมราชทัณฑ์
สี่นายพันลบตันช่วงประธานชมรม To Be Number One เรือนจำกลางระยองรุ่นที่ห้าได้รับรางวัลบุคคลตัวอย่างที่ทรงคุณค่าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากชมรมสายใยไทยแทนคุณแผ่นดิน
ห้าคณะกรรมการที่ปรึกษาชมรม To Be Number One เรือนจำกลางระยองได้รับรางวัลต่างๆที่ทรงคุณค่าจากการดำเนินงานโครงการ To Be Number One และนายกฤษณะทิพยจันทร์ผู้บัญชาการเรือนจำกลางระยองได้รับรางวัลโล่เกียรติยศประเภทบุคลากรในสังกัดกระทรวงยุติธรรม To Be Number One ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
หกชมรม To Be Number One เรือนจำกลางระยองได้รับแต่งตั้งให้เป็นศูนย์การเรียนรู้เป็นแหล่งรับศึกษาดูงานที่มีคุณค่ามีการนำกิจกรรมและผลงานของชมรมไปเผยแพร่จนได้รางวัลจากสำนักงานปปส
เจ็ดผลงานด้านการบริหารจัดการชมรม To Be Number One จากเรือนจำกลางระยองโดยใช้รูปแบบสมัยได้รับรางวัลด้านการบริหารและพัฒนานวัตกรรมจากมูลนิธิเพื่อสังคมไทยและนำไปเผยแพร่
แปดชมรม To Be Number One เรือนจำกลางระยองได้รับรางวัลประธานญาณสังวรสาขาทำคุณประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ
เก้าจากการเก็บข้อมูลแกนนำสมาชิกที่กลับสู่สังคมประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตเป็นบุคคลต้นแบบ สิบห้า คนเก่งและดี To Be Number One เรือนจำกลางระยองและร้อยละของการกลับมากระทำผิดซ้ำลดลงอย่างต่อเนื่อง
พวกเราขอเป็นอีกหนึ่งพลังที่ร่วมเฉลิมฉลองครบรอบ ยี่สิบสาม ปีในความสำเร็จของโครงการพวกเราทุกคนภาคภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทยจากสถานการณ์ในตอนนี้พวกเราชมรม To Be Number One เรือนจำกลางระยองขอส่งกำลังแรงใจให้พวกพี่ๆทหารที่กำลังปกป้องรั้วของชาติ
เราสัญญาว่าเราจะเป็นอีกหนึ่งพลังในการปกป้องประเทศชาติให้ปลอดภัยจากยาเสพติดโดยการขับเคลื่อนโครงการ To Be Number One อย่างจริงจังต่อเนื่องและยั่งยืน
ถ้าเราทำ To Be สิ่งดีๆก็จะเกิดพวกเราก็จะรอด We are to be we will
We are to be, we will survive. We are to be, we will soft power.
We are to be we will soft power ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะกองเชียร์ ขอบคุณกองเชียร์ด้วยค่ะ ค่ะจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับการนำเสนอผลงานชมรม To Be Number One